รีวิวเนี่ยพอดีว่ามาเอาเสื้อผ้านะพี่น้องจะมาเอาเสื้อผ้า จะมาเอาเสื้อผ้าด้วยนะครับ เสื้อผ้าแบบเข้าการแสดง พี่เดียว มาดูเสื้อช่วยหน่อยเร็ว ที่เราจะไปใส่แบบว่าออกงงออกงาน
ได้เยอะอยู่นะ
เสื้อผ้าตู้ หาเยอะอยู่นะ
เยอะ มองไปเนี่ยก็รู้แล้ว
ตู้เนี่ยเป็นตู้ของเรา
มองไปก็รู้แล้วว่าใส่ขึ้นเวทีได้เยอะอยู่
เยอะอยู่แต่ว่าไม่ต้องหาคนดีไซเนอร์ช่วย
ที่มาดีออกไงคะ
สวัสดีค่ะ
ป้าดวันนี้ก็เป็นลูกสาวแบบ
ใส่พี่มา เดียว
on the rock มาก
วันนี้เป็นอันนี้ไง
ทักทายเอฟ ซี แน่นี่สุดคือเป็นผ้าพื้นเดียวเมื่อนี่
เก๋แท้
ไม่จะให้ดู
วันนี้เป็นอันนี้ไงตะวันแดงสกลไงเราก็เลยเตรียมตัว
อ๋อก็เป็นสาวเปรี้ยว
เออเลิศ
ยานหลังเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวซูจะ
<laughs>
เพิ่งไงเนี่ยว่าไม่อะไรพ่อได้ใส่ได้เนี่ย
เออเลยก็ไม่ต้องซื้อเยอะแล้ว
ไม่ก็แบบว่า
มันหยิบยื่นได้
หยิบยื่นได้แต่ว่าเราอะไรไม่เป็นเฉย อะไรไม่เป็นเสื้อผ้าละลายปวด เปิดมาเปิดมาเนี่ยพี่เบนเปิดมาหน่อย
แต่ว่า เอาขึ้นรถได้หลายแล้วเพราะว่าเขาเอาไปเอารถไปทำแล้ว วันนี้ก็น่ารักดีล่ะ
ก็ได้หมดแต่ว่ามันอยู่ที่ข้างในข้างนอกไง
ใช่
ใส่คอนเสิร์ตได้ไหมนี่เป็นลุคแบล
ก็ได้ มันจะมาเคลื่อน ชุ่มคายอัน นั่นอย่าพูดดิ
จริงๆอันนี้ได้นะ
เออนี่ได้นี่น่ารัก
อันเนี้ย
คอนเสิร์ตเหรอ
ใช่
คืนนี้ก็ได้นะนี่
แล้วแต่แล้วแต่ดีไซเนอร์
จริงๆใส่กลางวันยังได้เลย
ใช่อุ้ยได้หลายตัวอยู่
เห็นบ่
เอาไปหมดเลยเลยเหรอ
นี่มองไม่วะล่ะ
จังหวะ
มีหมองอะไรอยู่คนนี่แหละ
ได้ค่ะ
กางเกงอันนี้ก็มีนะพี่เดียวใช่
โอ้ยอยู่ขอนแก่นซื้อใหม่หมดเลย
ครับ
พร้อมแล้วเหรอ
เอออันนี้ก็ได้
มามาโลมาโลอสภาพี่น้องมาโลอสภาไปใส่ก็เรียกว่าให้พี่เดียวก็เป็นแม่แซ่มาเบิ่งซอยเสื้อน่ะสั่งมาเยอะมากแต่ว่าใส่บ่เป็นหยิบเสื้อให้สมบ่เป็น ก็ใส่ตามป่าตามดงไปตามมีตามเกิดพี่น้อง
เอ้ยสวยอยู่นะไปขึ้นหน่อยแถะใส่ในยูตี
ได้ เอว
เอสนะ
ได้อยู่
เยลลี่ล่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่
เลิศ แค่หมดเลยเหรอคะนี่
ใช่หมดเลยแม่ว่าอันไหนมัน
เดี๋ยวนี่ไงที่เราตามหา
คาโก้คาอะไรก็มีหมดเลยแม่อะไรตอนหามันบอก
เสียตามเป็นบอ
อ่ารถรถที่เราเอาไปทำราวแขวนผ้าได้สามสิบกิโลค่ะเอ้ยสามร้อยกิโลค่ะ
มีหมดแต่ไม่เป็น
ไป อุ้ยจะไม่ได้เอาไปทั้งราวเลยเหรอคะบอส
โอ้ อุ้ยแม่ก็เกรงใจรถหน่อย
เอามันไม่แข็งมันกิ้งแข็งนิด
โมแมนพี่น้องคอยคอยซื้อมาไว้หลายอยู่ช่วงก่อนที่จะย้ายช่วงก่อนที่จะออกจากนี้ไปน่ะ สั่งเสื้อมาไว้เยอะมาก
ออกมาก่อนที่จะออกจากนี่ก่อน
เมียน
ช่วงอีก่อน
แต่ก็มาเรื่อยอยู่ก็ไม่ได้หมดหรอกก็จะมาเรื่อยอยู่ก็จะจะมาเยอะๆจะมาเรื่อยอยู่
ป้ายก็ยังไม่แก่
ไม่หรอกเราเอาห้อยไว้มัน
ใช่แพ้ยังไม่แก่
เราเอาห้อยไว้ก็เสียดายเอาไปใส่ยังพอได้ใส่อยู่
นี่อันนี้เป็น
เอ้ยอันนี้เวอร์ได้นะ
งานหนังงานอะไร
สไตลิสต์
เวอร์อีกแล้วบอก
อันนี้ก็ไปแบบ ประจำวันได้
ขายสมโอ
ขายลอดช่องอันนี้ขายลอดช่องนะคะเตรียมได้เลย
เราต้องเตรียมเข้าได้เลยนะค
วัดเจ็ด
สิงคโปร์
ะเราชอบ
วัดเจ็ดเข้าหน่อย
อันนี้ได้เสื้อของลอดช่องได้เสื้อของลอดช่องแล้วนะคะเหลือแต่ลอดช่องยี่ห้อไหนจะเข้านะคะนี่นะลอดช่องนะคะ
เราชอบ
เออ
โอเค
หุ่นเพิ่นมากลายแค่นี้
อืมข้ออย่างสีมากหลาย
เพิ่นมาก หนึ่งร้อยตัว
แพ้กว่านี้ก็ซื้อข้ออย่างสนะ
อุ๊ย
ได้ไหมนะ
ตาชัวตาชัวปุ๋ยอะไร
ปู่ยอหลาย
เอา
ได้นะ
คืออะไรแต่ช่วยแต่ช่วยปู่ได้
เอาไว้แบบว่า
จีนแหม
ก็คือเพลงไง
อ๋อ
ก่อนถึงเทศกาลตรุษจีนลูกค้าเตรียมตัวได้เลยนะคะบอสมีเสื้อผ้ารอแล้ว
ไหนมัน
เยอะจังรถตู้เต็ม
ก็บ่ก็บ่แม่น
อันนี้สำหรับ
ก็บ่แม่น
แบรนด์ตอนตอนตรุษจีนนะคะสินค้ายังไม่เข้าแต่เสื้อผ้าพร้อมแล้วใช่
ปีหน้าคนนะ
ก็เริ่มใส่เป็นน้องขายขนมเปียกอะไร
จองได้เลย
เตรียมตัวได้เลยนะคะตรุษจีนนะคะบอสมี
อันนี้
อันนี้ใช้แม่หรือเปล่า
บอสมีเสื้อผ้ารอแล้ว
ไม่แซนหรือเปล่า
เราเตรียมเสื้อผ้าเพื่อที่จะ ผลิตภัณฑ์เข้าอย่างเดียวเสื้อผ้าพร้อมแล้วนะคะ
อืม
อ่ะบอสได้พอใจ
ไม่ต้องตาแตกไปประตูน้ำแล้ว
บอสได้พอใจ
ไม่ก็กลัวไหมมันไม่ได้ไงก็ให้ขึ้นมาดูก่อน
อ่าได้อยู่
ก็ไม่ได้เทสดีเทสอย่างนอก
ไม่เป็นไร
ผมสั่งนะ
ประเทศดีอยู
เทสเสื้อยืด
่
อันนี้ได้
ส่งก็มีแต่แม่หรือเอารวด
ส่งที่ไปไปหมดเล่าเตี๋ย
เทส เทสชุดสร้างชุดอย่างกะดีอยู่
อัน
ชุดช้างลงมาลูกค้า
ดูเสื้อผ้ามีแบบว่าเป็นพันชิ้นแต่ว่าชอบเหลือเกินช้างน่ารัก
ชอบช้างเขา
ขัดอารมณ์
เราได้สามร้อยกิโลกรัมในเรา
มุกอยู่เนี่ย
แล้วก็อยู่กับน้อง
อัน
อุ้ยอันนี้เป็นเสื้อบอสบิ๊กที่ตอนนี้
ขันเอาขั้นเยเออแมนฮะ เสียมาก่อนการ
คน คนแฮชแท็กแบบเสื้อมาก่อนการมากค่ะ ใช่ว่า บอสใส่ก่อนการเลยนะคะอันนี้คือ ทุกคนแบบว่าเสื้อลายดอกทุกคนคิดว่าเป็นเสื้อบอสบิ๊กไปแล้วค่ะตอนนี้เสื้อผู้ใหญ่บ้านก็คือเสื้อลายดอก
อันนี้คือพอซุ่มเต็มขึ้นเนาะเสืออย่างสีไหม มันยังมันอยู่อย่างสี
ได้อยู่นะ
ใส่สีเต็มหรือว่าล่ะสามเต็ม
แต่ว่ามันหนาวผลเนาะ
อืมจะไปหมดแล้วสิบอ
แม่ก็เลือกเอาได้ดอก
คือหนาวตลอดเวลา
คอยไปห่วงบกจอดมองนางบ่มีบ่มีหมองนางแหละ
เขาจะเอาชุดเก่ามาไว้นี่เอาชุดใหม่ไป
แป้งใช้ดีมากเลยเนาะ
ใช่แป้งมันตา เดี๋ยวจะทำมาขายอยู่เร็วๆนี้
รู้สึกว่าแอบคิดถึงน้องอยู่
คิดถึงน้องเพราะน้องขายดีมาก น้องเคยดีแห้งพี่น้อง
หรือว่ามันซ้ำกับอันนี้วะเอาตัวไหนตัวหนึ่ง เดี๋ยวเขียวอ่อนไหม
ใช่ไหมอันนี้สวย
คล้าย
แต่ว่า
มันไหม
ๆมันอันนี้มันจ้าโพดเนาะ
แต่อันนี้อันนี้ไม่ได้สีเลย
มันสดใสดีแต่ว่า
มันจ้าโพด
มันสดใสเอาแต่กางเกงขาวอย่างเงี้ยได้นะคะบอส
มา มันเป็นฟิวเอลลอยนี่นะ
เสื้อกล้ามข้างในขาวๆเป็นเอวลอยกางเกงเอวสูงชิค
ชิคชิ
แต่อันนี้มันสีเขียวนี่ก็
เอฟชุดมาเดี่ยวค่ะเขาบอก อย่าหันหลังนี่ว่าอย่าหันหลัง
อ๋อก็เตรียมไปแต่วันไหนเพราะว่าเมื่อวานพลาดมากวันเป็นโคมล่ม
อ๋อ ส่งตัวนี้คุณๆเนาะ
เสียตัวใดละบัด
ส่งตัวนี้แม่เหรอคุณๆเหรอดอก
บ่คือซะ
แม่
ไม่มันมันคู่กับสูทเขียวมันเป็นสูทเขียวแล้วกางเกงสั้นตัดทั้งสั้นทั้งยาว
เออเป็นชีชีเป็นสูตรชี ของบอส
จริงไหมนี่
แต่ว่าชุดหมอลำบุพายเบิ่งดอกอยู่ข้างล่างมันหารอยตัวบ่เอาบ่เอาเอาเอาแต่เอาช่วงนี้แหละเป็นสูตรเป็นอะไรเยอะมาก ก็คือคูบี้สาขาสองอยู่ข้างล่างนะ
ไปขายให้ครูพี่ไหมล่ะ
เยอะมากเพราะว่าสุ่มหมอลำมาซื้อเยอะมากตัดตอนทำกลุ่มปิดอะ
มารวปล่อย
อุ๊ยอันนี้ใส่กับ
ปล่อยเรื่อยๆอยู่คู่ละชุดละสองพันสองพันสองพัน
ใส่คอนเสิร์ตได้
เพื่อนผมมันถาม
เอาไป
ตัดตัดมาห้าพันใช่ไหม
เสื้อขาวแต่เป็นแบบยีนไง
ขายสองพันพันเอง
โละสิ
พอดีพอดีหมู่ผมมันถามอยู่
บอกมูซื้อเป็นพระเอก
งาน
นางหมอลำนั่นบอก
งานครับ
โละเลย
เสื้อเสื้อคุณกิ่งก็สวยนะข้างหลังนะ
จะ คุณหญิงชอบ
พ่อแม่ตัวยีนแม่ตัวยีนเป็นไล่อันกับมาตีนะมัน ขางสีเหลืองนะ
ก็ว่าเสียคุณกีอะไรก็คือเล่าเนาะ
อันนี้ก็จะหนาวโหด
คัดเสือพี่น้อง
อันนี้ก็ได้นะ
โอ้ยอันนี้ชีคเดี่ยวเอวลอยใส่กับเกงเอวสูง คอนเสิร์ต
ไปเสียทับนั่นเงิน
อืม เอาไปเผื่อ ยังก็ได้ใช้
หรือว่ามันจะซ้ำอันนี้มีแล้วมันต้องเอา
น้องเบน อันไหน
ใส่เมื่อคืนเลย
ตั้งแต่เมื่อคืนเหรอ เดี๋ยวค่อยมาครั้งหน้าแต่อันนี้เป็นจะเป็นเอวลอยเลย
เบาเบา
แม่เริ่มเยอะนะตอนนี้
ปึ๊ส
คัดอีกรอบ
เราของเราได้สามร้อยกิโลค่ะ
คัดแล้วคัดอีก
ก็น่าจะสามร้อยกิโลวันนี้แหละ
แต่ฉันชอบอันนี้นะฉันอยากให้ใส่สักวัน จริงๆ
ชอบแม่ก็เอาไปแม่ก็ขนเลย
ชอบขนาดราม คล้ายๆว่าไฮสคูล
กางเกงได้ไหมนี่ หรือว่ากางเกงมีมีแต่หัดหัดอิงติงอังตัง
ใช่มีแต่อาหารแม่
เดี๋ยวต้องมี ต้องมีอันนี้สักวันมา ไปสวัสดีคุณพี่มดดำ
ใช่อันนี้
ใส่บ่เป็นน้ำดอก
หก
หก
หกหกรา
หกหลัก
แม่เรียกเลยนะตาสบายเลยนะแม่คนเอาด้วยไหนอยากยกมาเอาเลย วันนี้น้องบีมีกี่งานครับมีหลายงานอยู่ครับวันนี้ งานเยอะเลยงานโฆษณาเราอีกเพียบรอเราอยู่พี่น้อง กรุงเทพก็ต้องลงนาก็ต้องใสนาก็ต้องสดดูแลตัวเองก็ต้องดูแลเพราะเราใช้แอปผู้ดันอีกทุกๆวันก่อน ไปไหนนะฮะ
ใช่ค่ะหน้าบอส
แม่อันนี้เป็นแต่แต่ขาดดีบอยจ้างถือที่
จอมันหนาวหัวก็ต้องออกไป
ชุดนี้ไทยญี่ปุ่นไงซื้อไปญี่ปุ่นนั่นน่ะ
ในผับที่เราไปจะต้องปรับแอร์ศูนย์องศา
วิ ขอได้ไหมนี่
ได้เอาไปสิ
หนูเสื้อวง
เสื้อวงเสื้ออะไร
เพราะว่าเราใส่ก็คงคงไม่คืนนั่นแหละ เบนไปเออเบนไปเลือกเบนเลือกใส่ใส่เนี่ย
เออเร็วๆ
ยี่หลี แม่เลือกให้เบนใส่เลย
ไม่ใช่เอาจริงๆนะนี่ตัวนี้
เอา
เบน
เอาเลยพี่
มาเวลอะ
พี่เดียวเลย
มาค่ะเบน
เลือกให้เบนหน่อยเพราะว่าเบนก็ ร้องไห้แล้ว
เสื้อดำอ้วน
ไซส์ค่อยหนาเบนได้คนเดียวเพราะว่าพี่โบ๊ทคงใส่ไม่ได้
แม่แซมก็ไม่ต้องพูดถึง
เอาเสื้อเนี่ยก็สวยขนาดจี้จี้นะ
ไหน
ฉันจุบแล้วเนี่ยฉันจุบ
ก็เอาไปใส่
ที่จีเจ็ดหมื่น
ก็เอาไปใส่มันสวยอยู่
ไหน
จีจีเอาไป
ใส่ได้
สักงานไหมล่ะ
ด้วยถือไปเผื่อด้วยเดียว
ไม่
มันแฟชั่นอยู่นะแม่มันสวยนะ
แล้วมันลิขสิทธิ์อยู่ไม่ใช่ไม่ใช่งานแท้งานเป็นงานลิขสิทธิ์อยู่อันนี้นะ
เอาไป
อ๋อลิขสิทธิ์
ใส่ได้
นี่ไงจะใส่คู่กับ
ใส่ได้ของแท้ใส่ได้
เป็นคอลเลกชันนี่ไง
อ๋อโอเคโอเค โอเคเข้าใจละเข้าใจละ
หมวกและเสื้อ
มันใส่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่งานแบบก๊อป
สักวัน
โอเค
อ๋ออันนี้จริง
สบายใจไม่โดนจับบนเวทีแน่นอน
ก็นั่นแหละมันสวยไงมันใส่ได้นั่นน่ะ
อืม
สักวันเอาแบบแพงๆก็ต้อง
ไม่ว่าไหม
เคยใส่แล้วพอใส่ปุ๊บมันไม่ได้เลยมันดูเหมือน
ไม่แพงเหรอ
มันอะไร
มันไม่ไม่รู้ด้วยกับไปกับคนแต่งตัวไหม
ลองดูไหม
เอา
มันเป็น
เพื่อ
ไปเห็นไหม
น้ำมัน
ทรงผม
อ่ะลอง
เป็นน้ำตอนนั้น
ไม่เพื่อ
ดูลองดูลองดู
ไม่ได้แต่งหน้าซื้อ
เพื่อเราแมทให้ไง
บอก
ตอนนี้น่ะแต่งหน้าน่าจะสวยนะ
มัน
คือเสื้อตัวมันเสียจากมาแล้วแบบบ่ได้อีหลีเคยก็เลยถอดก็เลยก็เลยบ้างหลังเกา
ก็เลยถอด
ได้ชิคชิค
ไม้มันสวยนะแม่ว่าไหม
บืสเดียว
ได
ก็เลยถ้อ
ให้มูลค่าน้องหน่อยซื้อมาใหม่
อันนี้ก็สำหรับแบรนด์ที่
แบนเนอร์ระดับโลกนะ
เจ็ดหลักขึ้นไปนะคะ
แม่ไม่สมฐานะ
อ๋อ วันไหนดี
<laughs>
ไม่แต่แบรนด์เจ็ดหลักไม่ยังไม่เห็นสีนี้เลยนะ
ใช่ไง
ที่จ้างเรามีหรือยัง
ยัง
ยัง
แม่ไหนจ่ายเจ็ดหลักแล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้
จบ
อ๋อ ก็คงไม่ได้แล้วทั้งนั้นนะไม่มีใครจ้างเจ็ดหลัก
ตามเงินจ้าง <laughs>
แม่เลือกให้เบนยัง
เลือกแล้วได้สองแล้วน่ารักดูดิ
ใส่เบนเบิง
เป็นแบบชิคๆเอาไว้ใส่กับยีนของเบนค่ะ
เอามูยูเหรอนี่
มูอยู่ก็อยู่นี่
มูยูก็ได้โอเค
มูยูก็สวย
อันนี้ก็ สวยด้วยนี่ฉันใส่แต่ครั้งเดียวใส่ครั้งเดียวเองตัวเนี้ยใส่ครั้งเดียวซื้ออยู่กรุงเทพ
อันนี้ก็แชร์ทั้งตัวนะนี่ก็แชร์แชร์หมดเลย
เอาเสื้อลายน้องเบนแน่
ยูนิโคก็น่ารักน้องเบน
เออนี่ก็น่ารักอ๋อ Uniqlo ที่อันนั้นใช่ไหมนี่ที่ตามหาใช่ไหมนี่
บ่ใส่บ่ล่ะ
มาดามฟิน ที่ไปซื้อ
ไม่ใช่ มันจะอยู่
ใช่มาดามฟิน
ทำไมไปอยู่นี่
เพราะว่ามากับบาแบนี่ไง
มันมาครั้งหนึ่งไง
อ๋อ
แล้วก็เอามาซักไง
แล้วก็โยนไว้แล้วซักไว้
แล้วก็เอามาไว้ให้แม่เอาให้แม่ก็เลยซัก
เออใช่ที่เราไปซื้อที่เอมบ s ซี
ใช่ใช่ใช่
เบนอย่าเพิ่งเอาไปลูกแป๊บนึง
อันนี้ไม่หมดกันนะคะ
แล้วเอาไปนี้
ใส่ใส่กันจะเข้ากันเบน
น้องเบนตัวไหนอีกมีนะ
กางเกงนะเบนนะกางเกงขายาวน่ะรัดๆอ่ะมาใส่เนี่ยให้นางใส่หล่อๆรับไข่หำไปเลย ขนเอาเลย
ใส่ลูก
แต่ว่าอันเนี้ยอันตัวขาวมันจะคู่กับเซตนี้แม่เอาไว้คู่เอาไว้ให้ค่อยหน่อยมันจะคู่กับตัวนี้
อ๋อเออโอเค
ตัวนี้นี่นี่
อ๋อมันจะมา
ตัวนี้มันจะคู่กับตัวนี้ให้แม่บอกว่า
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไม่มันจะคู่กับอันนี้ค่ะ
น้องอำอาย
อันนี้
น้องอำอายเหรอ
เออมันจะคู่กับหมายตัวนี้เซต
โอเคงั้นไป
เอาไว้คู่ให้ไหน
อำอาย
น้องอำอายมาไกล
อำอาย
เซตนั้นให้เจ็ดพันห้าไปแล้วนะ
จ้า
เซตต้องเบนเจ้า
โอเคนี่สวย
พี่น้องจัดแจงเสื้อผ้าเอา ไม่ยังหวัดดี ผู้ใดละหวัดดี คือเป็นอย่างสั้น แล้วมาใส่
จ้ะ โซฟาคือมีเห็นหนังให้อยู่อยู่
เอา
เฮียนหลังของไง
คือเป็นอย่างสั้น ไอ้ ไอ้ เอา เบิ่งก่อน
ไม่เกลียดแค่คิดตรงมา
ก็เป็นอย่างสั้น
นอนไล่สดเมื่อคืนน่ะเหรอ
ก็เป็นอย่างสั้น
อยู่น้ำมันเอียงเกาะเปิดตัวเองเกาะ
เปิดตัวแดนเซอร์ไซ
มันเดินใช่
ไว้เมื่อคืน
เบิ้งเขาเดาจนว่าตีหนึ่งตีสองวันดี
เขาพากันขายกาแฟกันอยู่ในไรมือขึ้นนี่
ขายกาแฟ
แม่นกันว่า
แล้วเจ้าก็เบิ้งน้ำเขาจี
เอ้าเขาว่านี้เนาะอ่านนางอ่านนอนอ่านคอมเมนต์ตัวเดียวแล้ว
เอาแบบเป็นอย่างคือเป็นอย่างซี่ คือบ่หลับบ่นอน
นะ กับผู้ได้
คือบ่นอนทั้งโซฟาเนี่ยโซฟาเขามีบักง่ามบักรูคือว่านอนอย่างเงี้ยเอาอย่างว่าสาดเอาอย่างว่าอย่างสาด
อ๋อมันจังน้อย
สาดกับหมอนกับเบิ้งให้เขาแน่นอน โอ้ย หมอนกระไดกับสาด พอเบิ้งเงี้ยเบิ้งซ่านเขารูลาให้โซ่กระดอ เดี๋ยวปูสาดอีนี่พ่มกับปูให้นอนอย่างดี
สนุก
ซีโออย่างก็เป็นสั้น ซีโอคนลอยคนสารคามเป็นสิบ่ฮู้ ตื่นแล้วบ่
เอ้าสวัสดี
ผมเอาบีอยู่บ่ บีผมไหมฮะ
เนี่ยผมนะ แต่เป็นตายที่เดียวก็เห็นหง
เออรอแล้ว หมู่บ้านนี่หมู่บ้านนี่ข้อมาหาเฮา อาบน้ำอยู่กับรับโทรศัพท์ เปิดกล้องบอกว่าให้เบิ่งซิแพคเนี่ยก็บอกให้เบิ่ง
ขี่
ขี่อยู่บ่ ขี่อยู่
ฝ้าวโทรศัพท์
เบิ่งสาดกับหมอน ปวดเลยเนาะ
อย่าว่าเด้อ
เอามาอย่างนี้เอามาอย่างนี้
อุปกรณ์เมืองหมอลำเด้อนะ
จะเอามาอย่างสาดกับหมอนของงง
อุปกรณ์เมืองหมอลำ
มือแรกมือแรกเบิ่งอยู่บ่มือแรกก็เปิดตัวเราซอยดิ
อุ๊ยตาย
เด็ดเด็ดตัวมันขึ้นปะ
นี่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 
เด็ดเพราะว่าชุดใหม่
นี่นี่
ชุดใหม่สีขาวมองเห็นง่ายกว่าเดิม
มองเห็นแล้ว
เมื่อคืนชุดสีดำมันไม่เห็นไง
เห็น
เวลาเด้งไม่เห็นเวลามันโยกมันอะไรมันไม่เห็น
เลิศ
มันดำเขาก็ไปที่พูด
เลิศ
เอาหมอนกับสาดจะว่าขึ้นไป บ้านหอจะม่วงนี่ม่วงตัวเราบอก
มาหัวโดนเติบเลย
มืออันคันว่า
นอนค่ะ
นอน
คันว่าไอ้เบื้องตัวเกี่ยวไม่สีกับอันเป็นว่านอยู่อย่างนั้น มีหอเต้นที่ล่าสุด
พกมาด้วยนะ
นอนอย่างเดียว
รอ
ตอนแรกจะมาให้ทันนะ
อืม
กลัวไม่อยู่กัน ว่าจะกางเต็นท์รอแล้ว
ก็คือตั้งแต่